แล้วก็ พอรุ่นกับเมบีนะครับนี่เซลล์ผมอีกผู้หนึ่งครับนี่เพราะว่าหนังเรื่องนี้ใช้ทุนมากนะครับร่วม 25 ล้านบาทก็เลยอาศัยพลังจาก งูพวกเพื่อนฝูงที่จะมาต่อยอดสร้างงาน นะครับแล้วก็ตอนนี้พี่สำราญบุญลาภด้วยนะครับมาจากเรื่องหลอกไปลูกเผือกใหม่ๆมาใหม่ๆพ่อพี่สำราญบุญลาภนะครับมือนี้ได้ยินข่าวว่าบัตรมาแจกพ่อ10 ใบเพื่ออยากได้บัตรขอบัตรพี่สำราญบุญลาภด้วยนะครับเด้อ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาพูดกับศิลปินนะครับเพราะว่านี่ ปล่อยคลิปใหม่ๆนะครับมีจากศิลปิน ที่ร่วมแสดงที่มีความสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือพี่ประธานห้างนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
พี่ประธานห้างครับ ประธานห้าง ถือว่าเป็นอินฟูเบอร์ต้นๆของอีสานบ้านเราได้ร่วมแสดงกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับอยากจะถามความรู้สึกของพี่ประธานห้างครับ
ครับก็ ที่แรกตอนบอสโจทาบทามมานะครับ ก็บอกว่าไม่กล้าไปเล่นฝีมือไม่ถึงนะครับไม่เคยถ่ายนะครับเคยถ่ายก็น้อยนะครับแต่พอได้อ่านบทแค่นั้นนะครับ คือเราจะต้องได้เป็น คนหนึ่งที่จะร่วมสร้างประวัติศาสตร์ หนังอีสานที่ ผูกพันกับวงการหมอลำและเป็นความเชื่อของวิถีอีสาน ก็เลยตัดสินใจ รับไปเล่น ที่ในบทต้องเจอกับน้องตูมตามน้องน้ำแข็ง คือเราก็ชอบอยู่แล้วคือ ต้องไปแน่นอนนะครับผม ก็ขอบคุณบอสโจที่ให้โอกาสในครั้งนี้ครับผมครับ
และเชื่อไหมครับ พี่ประธานห้าง ไปเล่นเดินทางจากนครพนม ถึงกทมไม่รับค่าตัวสักบาทเดียวเลยครับ ถือว่ามาด้วยหัวใจแล้วก็เป็นคนเป่าหูให้ดอกเหมยและตอนนี้ปัจจุบันดอกเหมยดังเลย ดอกเหมยได้ทำดังเลยให้เรือแล้วสิเป็นบรรยากาศแล้วพี่น้องก็มาติดตามห้ามพลาดเด็ดขาดเป็นบทที่โดดเด่นอีกหนึ่งคน นะครับ
วันนี้มีน้องๆนักแสดงมาเต็มเวทีเลยนะคะที่เป็นน้องนักแสดงที่แสดงภาพยนตร์เรื่องฝ้ายอ่อน อยากจะให้ เดี๋ยวจะให้บอสโจ บอกให้ฟังนะคะที่แม่ที่เป็นผู้แสดงและเมานะคะแต่ละท่านมีบทบาทแสดงนะคะจากท่านแรกนะคะ
ถ้าเอานักแสดงมาคงที่นั่งไม่มีนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่ผู้กำกับยังปวดหัว
ใช่ครับต้องขอบคุณผู้กำกับที่บริหารสัดส่วนของนักแสดงได้อย่างลงตัว หนังเรื่องนี้ไม่สเปะสปะแน่นอนนะครับเพราะว่ารู้ตัวหลักๆเรายึดแกนไว้อยู่แล้วนะครับอ่ะไม่ว่าจะเป็นพระเอกสุดหล่อนะครับพี่เด้นฤพลครับ
น้องเนตรนฤพลค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
พี่การทัศนะครับ พี่ตุกการยุทธนา สุดพิเศษครับวันเกิดเพื่อนพ่อกีฬาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ น้องเบลวิภาดาครับ น้ำแข็งทิพวรรณครับ อ๋อมแอมเพชรบ้านแพง แล้วผู้ลงสามครับเซโรกับพ่อ ครับ
ทุกคนล้วนมีความสำคัญนะคะที่มารวมกันในมือนี้ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาเว้ากันเรื่องหนังเรื่องคายอ้อกันถือว่าเป็นรอบของอีสานเนาะที่มีการมาเว้ากันแบบเป็นแบบนี้นะคะก่อนหน้านี้ได้จะเห็นบอสโจกับน้องๆไปตระเวนออกรายการโน้นรายการนี้นะคะ
เมื่อคืนก็ไปรายการหนึ่งโบ๊ทครับไปโวเรื่องผี
เอา
คนชมสุดๆ80,000กว่าคนชมแล้วว่าตอนนี้700,000กว่าคนชมตื่นเต้นขนาดนี้ครับผม
ค่ะเพื่อนบอกว่าผมตื่นเต้นตื่นเต้นในตอนถึงเวทีเขาบอกเลยว่าตื่นเต้นอย่างนี้ไปออกมาทุกรายการแล้วนะคะวันนี้เนี่ยผมตื่นเต้นเพราะว่าเป็นโอกาสที่พ่อแม่พี่น้องอีสานเข้าจะได้มาฟังนะคะได้เห็นเรื่องคายอ้อที่นี่ถามน้องๆค่ะ
สวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลย
แล้วเน็กตอนที่เป็นเด็กกับนักแสดงเรื่องคายอ้อตอนนั้นเนี่ย รู้สึกจะไงคะผู้ว่าคายอ้อเข้าในฐานะศิลปินรุ่นใหม่
โอเคครับก็บอกว่า ก่อนอื่นนะครับต้องสวัสดี ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับผมพ่อครูแม่ครูนะครับผมแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นนะครับผมที่น่ารักทุกคนผมเชื่อว่านี่คืออีกหนึ่งพลังสำคัญที่จะขับเคลื่อนหนังเรื่องนี้ไปในทิศทางที่ดีนะครับผมก็จะเป็นกระบอกเสียงที่ดีในการบอกต่อนะครับที่แรกเลยบอสโจเป็นคนติดต่อมานะครับผมตอนนั้นต้องนั่งอยู่กับน่าจะเป็น
เสวนาหนังคายอ้อ ตอนแรก เสวนาหนังคายอ้อต่อมาก็ แนะนำตัวนักแสดงหนังเรื่องคายอ้อ
ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนะครับก็โทรมาแล้วก็บอกว่า มีหนังเรื่องหนึ่ง อยากได้เน็กไปเล่นผมบอกว่า เน็กอยากจะเล่นไหมผมบอกว่าชื่อเรื่องอะไรครับผมบอกว่าคายอ้อพอผมได้ฟังแค่นั้นเนี่ยด้วยความที่แบบผมเป็นคนในวงการ ศิลปินนักร้องอยู่แล้วครับผมร้องเพลงอยู่แล้วแต่น้อยนะครับผมเลยมีความรู้สึกว่าแบบมีความว่าคายอ้อเขาอยู่กับมันมานะครับผมแล้วผมว่าสีโบกว่าความหมายของคายอ้อคือเอียงครับผมบอกแค่ว่าพอบอกแค่ว่าออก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 แล้วพอมายกออกให้แค่นั้นครับผมแล้วผมก็ได้ใช้คำว่าออกออกเนี่ยในทุกๆการ ขึ้นเวทีในทุกๆครั้งผมก็จะใช้ออกคือพอพอตอนถึงเวทีนึกถึงครูบาอาจารย์ตอนถึงเวทีทุกๆครั้งก็จะทำให้เราสบายใจแล้วก็ ทำการแสดงออกมาได้ดีเมื่อเรานึกถึงและเรากล่าวถึงในทุกๆครั้งใช่ครับ
แสดงว่าในเองมีข้อส่วนตัว
มี
ที่เขาเคารพเขานับถือเขาปฏิบัติอยู่
แม่ครับเมื่อวานไปรายการกับพี่โจ นะครับผมก็เป็นรายการกับโบ๊ทซึ่งเป็นหนังเป็นรายการผีที่ผมใช้คำว่าน่าจะเป็นลำดับต้นๆของประเทศไทยคนดูสดๆตอนนั้น 80,000 กว่าคนนะครับเราโจไปเมื่อวานก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันครับ ทั้งที่ทุกอย่างโดนเซตไปแล้วใช่ครับด้วยความที่แบบเวลามันกระชั้นชิดแล้วเราไปถึงเราไปนั่งเลยเราไม่ได้กล่าวถึงครูบาอาจารย์ไม่ได้อะไร ไม่ติด
อ่า
แก้ไขอยู่
เพราะว่าพิธีกรไม่ก็คือ
นะครับเขาไปแก่เรื่องว่าเสียงเพลงไม่ก็ติดเดี๋ยวไม่พี่โจก็ติดเดี๋ยวไม่ผมก็ดับเดี๋ยวไม่พี่โจดับเดี๋ยวไม่ผมติด แล้วทีนี้เอ๊ะ ยกมือขึ้นยังว่าพี่โจผมพอถ้าสมมติว่าได้ดูจริงๆเดือดร้อนว่ามันจะมีผมแบบ
ผมก็ถาม
ครับ ท่องคาถาเสร็จปุ๊บเอาเดี๋ยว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 ติดมันจะมีความน่ารักเหมือนกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเวลาเราคิดถึงหรือว่านึกถึงบางทีไม่ต้องท่องคาถาก็ได้แค่ระลึกนึกถึงก่อนที่เราจะทำอะไรเกี่ยวกับงานแขนงนี้ครับมันก็จะทำให้ทุกอย่าง ดูโปรดูมันใช่ครับผมนะเพราะวันนี้กองใหม่ผมเลยผมมาทำเองเลยโอ้ก็เหมือนกัน นะครับผมเมื่อวานก็พาพี่โจไปความน่ารักของพี่โจว่าพวกข้าโคข้าเต้าน่ารักมากเลย ไปเล่นอยู่ที่ต่อกันไปเล่นอยู่นะครับผมก็เมื่อวานเป็นอะไรที่รู้สึกดีมากนะครับผมที่พี่โจให้โอกาสผมได้ไปเล่าในรายการ The Ghost นะครับก็ต้องขอบคุณทางรายการด้วยนะครับ นั่นแหละครับพอติดต่อไปผมก็อยากเล่นเลยแต่ตอนนั้นที่ตัวเองไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สร้างว่าเป็นผู้ทำแต่พอมารู้ว่าเป็นบอสโจเล็กเป็นคนทำเจ้าของหนังของสาวเพชรแพงผมเห็นในโซเชียลแกเป็นคนตั้งใจมากๆนะครับก็เลยรู้สึกว่าถ้าแกทำแกทำจริงแน่นอนนะครับ
ก็เลยได้มีโอกาสมาร่วมแสดงเรื่องนี้แล้วก็ยิ่งมาเห็นผู้กำกับข้างหลัง